สวัสดีครับอยู่กับผมในช่อง Mygamer challnaw นะครับ ผมจะพาไปเล่นเกม Pokemon RUBY นะครับ เล่นต่อจากตอนเมื่อกี้นะครับ อาจจะโม่เลเวลสิบ ผมขอวางมันแป๊บนึง เสียงเกมดังเกิน ผมไม่โอเคนะครับ ตรงนี้ได้ยินเสียงผมนะครับ ครับอาจจะโม่เลเวลสิบได้ท่า Ember มาแล้วครับผม รักษาโปเกมอนเรียบร้อย ไปต่อกันที่เมืองที่สองนะครับ ตอนที่คุณคุณต้องไปเอารองเท้าจากแม่แล้วก็ได้รับโปเกเด็กก่อนนะครับ คุณจึงจะไปเมืองต่อไปได้ นี่ครับวันนี้ครับ นี่ครับ คุณจะต้องคุณจะต้องเก็บเทรนเนอร์คนนี้ครับ โอเคมาไฟตรงๆเลย เมื่อคุณชนะเทรนเนอร์คุณคุณจะได้เงินนะครับ ข้อนี้ใครๆอาจจะรู้ก็ได้ครับ ใครๆใครๆก็รู้ครับ มา เลเวลห้า Ember ตาย ออกไปตายวะ ขอไปนะครับ ติด critical ครับมาติดเลยตอนนี้ครับ
มันติดทางไม่ได้
นะครับ ตรงนี้ก็จะเจอผงคือผงหญ้าโปเกมอนครับ ผมจะดูก่อนว่าผมจะจับโปเกมอนตัวอะไรดี โอ้โห ตัวนี้ก็อยากจับเหมือนกันครับ ตัวเมียด้วย ตีไปหนึ่งทีดิ ตายไหม ไม่ตาย เหลือง ต่อไปตายแน่นอนครับ ทำการใช้ potion มีหนึ่งอัน โปเกบอลห้าลูก ไปกินโปเกบอล โอ้โห เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ไหมวะ
อือหือผมไปกดตั้งชื่อ ไม่ตั้งชื่อกันแล้วกันนะครับ ไปต่อครับ เคลียร์เทรนเนอร์คนนี้ครับ มา แล้วก็ ไม่แน่ใจครับว่าภาคว่าภาคมันใช้ประเภทแมลงนะครับไอคนนี้ครับ มันใช้ประเภทแมลง
ไม่ชอบ
ชื่ออะไรไม่ครบตัวนี้ประเภทแมลง อาจจะโม่ใช้ท่า Ember ตาย super effective ตัวเก่าไหมนะ ตัวเก่าจริงด้วย Super Effective ทีนี้ก็ไปต่อแล้วครับ นี่มีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะวิวไปครับ ตรงนั้นก็จะมีเทรนเนอร์ดักอยู่บนนั้นนะครับ ขายภาคเอเมอรัลเลย มันลด speed ไป ลุยต่อ กับเด็กดอกคนนี้ มา ผมขอตัดตอนที่ battle ไปแล้วครับ หรือว่าตัดตัดไม่ตัดดี ไม่น่าคลิปมันจะยาว ขออนุญาตตัดนะครับ โอเคครับ ผมเคลียร์เทรนเนอร์คนนี้เสร็จแล้วนะครับ ต้องเคลียร์อีกคนนึง คราวนี้มันเปิดได้ดูแล้ว อือหือ เดี๋ยวผมค่อยไปเก็บเบอร์รี่ทีหลังนะครับ ชิค ชิกซ่ากูล ชิกสกูล ชื่ออะไรไม่รู้ครับผม ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง ตัวเก่า เอมเบอร์ แล้วผมเคลียร์เทรนเนอร์คนนี้เสร็จแล้วครับ เฮ้ย มี item เหมือนนั้นด้วย ต้องลงไปเก็บ ได้ potion โอ้ ดีดีผมผมผม นี่ครับ เป็นเมืองใหม่นะครับ นี่เป็นยิมนะครับ โอ้โหเพิ่งเข้าไปได้ยิมเพิ่งเข้าไปได้ยิมนะครับเมื่อกี้ไปออกอีสานเลย นะครับเป็นยิมที่ต้องรวมเราเหรียญตายได้สี่เหรียญก่อนนะครับเหรียญตายตรงไหนผมเปิดได้ดูครับ ไปที่ตรงชื่อแล้วครับมันจะบอกเหรียญตายตรงนี้ครับ นะครับ
มันคือภาคเอมเมอรัลด์ครับ ฮะ
อาจมีเสียงมารบกวนนะครับขออภัยผมรักษาเพื่อนเสร็จเดี๋ยวตัดไปนะครับ ผมรักษาเพื่อนเสร็จแล้วครับ ไปต่อเลยครับ โอ้ ตัวนี้ต้อง ผมจะบอกวิธีการไปเอาท่าเซิร์ฟครับ เราต้องชนะยิมนี้ได้ แล้วก็คุณลุงคนนั้นก็จะพาเรามาเอา เอออะไรวะพอเอาท่าเซิร์ฟให้ท่าเซิร์ฟครับ เราจะสามารถลงน้ำได้ เดี๋ยวนี้มันจะพาเราเข้ายิมนะครับ เราต้องคุยกับพ่อหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยครับ น่าจะเป็นพ่อแหละครับ ลีกผมเคยแข่งมาแล้วครับ ผมเคยแข่งลีกมาแล้ว ชนะสองตาติดเลยครับ ตอนแรกผมใช้โปเกมอนเทพไปสองตัว คือเรควาซ่าไคโอกา ทีนี้จูไคผมก็เลเวลสูงเช่นกันเลเวลหกสิบสี่ต่างจากพวกเทพนิดหน่อย ไอเรควาซ่าหลังจากสู้ลีกก็ level up ไปเลเวล เจ็ดสิบสองทีเนี้ย ไคโอกาผมก็ level up เป็นเจ็ดสิบเอ็ด หลังจากผมสู้ลีกเสร็จก็นั่นนะครับเป็นแชมป์ลีกแล้วก็ อืมได้ตั๋วอะไรจากพ่อนี่แหละครับ ตั๋วให้พาไปเที่ยวที่ไหนสักที่เนี่ย ผมรู้วิธีการไปหาการดอนต้องไปนั้น ต้องไป ไปแข่งลีกให้เสร็จก่อนตอนเนี้ยคุณต้องไปที่ศูนย์วิจัย ไอสภาพอากาศ อันนี้ครับไอ้นี่มันจะพาไปเรามันจะสอนวิธีการจับโปเกมอนนะครับ โปเกมอนที่มันเจอสน่าจะลาลูโทสนะครับ หรือว่าตัวอะไรไม่รู้ครับ น่าจะลาลูโทสไม่แน่ก็ตัวอะไรนะครับ ลาลูโทสจริงๆด้วย มันโชคดีจังเลยแต่เสียดายตัวผู้ชาย ผมไม่ได้แตะนะครับมันโจมตีเองนะครับคอมพิวเตอร์มัน มันสั่งให้ไอ้นี่โจมตีเอง อืม เมื่อกี้น้องผมเสียงน้องผมมากวนนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ให้ไอ้นี่จับโปเกมอนเสร็จก่อนแล้วเราค่อยไปนั้น แล้วเราค่อยออกไปนะครับ แล้วก็จบคลิปไว้เพียงแค่นั้นเลย มันจับลาลุโทษได้แล้วครับ ไปแล้วเราคุยไอ้นี่เสร็จ ปิดนี่ไปก่อน เสียงดังมากเลยครับ ขออนุญาตตัดไปสักแป๊บนะครับ ผมนั้นผมขออนุญาตจบคลิปไปแค่นี้นะครับผมขออนุญาตเซฟก่อน ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ